สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็มาพบกับฝนลมฟ้าพายุกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคาข้าวเปลือกความชื้น 15% ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2565 กันนะครับเราก็มาดูกันที่ราคาข้าวเจ้าปรับขึ้น 100 ถึง 200 บาทต่อตันจะมีหลายๆพื้นที่มีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราก็ไปฟังกันนะครับราคาข้าวหอมมะลิราคายังคงตัวครับราคาข้าวเหนียวปรับลดลง200 บาทต่อตันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับราคาข้าวหอมปทุมปรับลดลง200 บาทต่อตันที่กรุงเทพมหานครนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับราคาข้าวเปลือกเจ้า 5% ความชื้น 15% วันนี้เราก็มาดูกันแต่ละจังหวัดกันเลยนะครับอันดับแรกมาดูที่กรุงเทพมหานครที่ 9,300 ถึง 9,400 บาทนะครับส่วนต่างก็คือบวกเพิ่มขึ้นมา 100 นั่นเองกาญจนบุรี 9,100 ถึง 9,200 ราคาคงตัวนะครับฉะเชิงเทราราคา 9,400 ปรับลดลงไป 100 บาทชัยนาทก็คือ 9,200 ถึง 9,500 ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 200 นั่นเองนครนายก 9,300 ถึง 9,400 ปรับบวกเพิ่มมา 100 นนทบุรี 9,300 ถึง 9,400 ราคาคงตัวครับนครปฐม 9,300 ถึง 9,500 บวกเพิ่มขึ้นมา 200 บาทปทุมธานี 9,300 ถึง 9,400 บวกเพิ่มขึ้นมา 100 บาทเพชรบุรี 9,200 ถึง 9,300 ราคายังคงตัวนะครับ ลพบุรี 9,200 ถึง 9,400 บวกเพิ่มขึ้นมา 100 สุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,400 ราคาคงตัวครับอยุธยา 9,400 ถึง 9,500 บวกเพิ่มขึ้นมา 200 นั่นเองราชบุรี 9,300 ถึง 9,400 ราคาคงตัวครับกำแพงเพชร 9,200 ถึง 9,300 คงตัวครับนครสวรรค์ 9,300 ราคาคงตัวครับพิษณุโลก 9,200 ถึง 9,300 ราคาคงตัวครับเพชรบูรณ์ 9,200 ถึง 9,300 บวกเพิ่มขึ้นมา 100 อุตรดิตถ์ 9,300 ถึง 9,400 บวกเพิ่มขึ้นมา 100 นั่นเองครับเราก็มาดูข้าวเปลือกหอมมะลิปี 64/65 ความชื้น 15% เช่นเดียวกันมาดูที่จังหวัดพิษณุโลก 14,500 ราคาคงตัวครับบุรีรัมย์ 14,800 ถึง 15,200 คงตัวนะครับนครราชสีมา 14,200 ถึง 15,200 คงตัวครับร้อยเอ็ด 14,000 ถึง 15,000 บาทคงตัวครับขอนแก่น 14,500 ถึง 15,500 คงตัวครับยโสธร 14,500 ถึง 15,000 บาทคงตัวครับอุดรธานี 14,000 บาทถึง 14,000 บาท800 คงตัวครับสุรินทร์ 14,800 ถึง 15,000 บาทราคาคงตัวนะครับศรีสะเกษ 14,500 ถึง 15,000 บาทคงตัวครับอุบลราชธานี 14,500 ถึง 15,000 บาทราคาคงตัวนะครับเราก็มาดูกันที่ข้าวเปลือกเหนียวปี 64/65 กันบ้างนะครับความชื้นก็ 15% มาดูที่จังหวัดขอนแก่นกข6 9,800 ถึง 1,600 บาทปรับลดลงถึง200 บาทนั่นเองครับอุดรธานีคละ 8,300 ถึง 9,000 บาทราคาคงตัวนะครับอุดรธานีกข6 10,000 ถึง 1,500 บาทคงตัวนั่นเองครับแล้วก็มาดูกันที่ข้าวเปลือกหอมประทุมความชื้นก็ 15% ก็มีที่กรุงเทพมหานคร 1,800 ถึง 11,000 บาทปรับลดลง200 บาทครับชัยนาทก็คือ 11,000 ถึง 11,400 บาทราคาคงตัวครับสุพรรณบุรี 11,000 ถึง 11,200 บาทราคาก็คงตัวนั่นเองครับอย่างไรก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยและก็ภาพโดยพืชเศรษฐกิจไทยสำหรับใครก็อย่าลืมไปติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวของเกษตรที่พืชเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ